เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับเรื่องคำว่าฆ่าตัวตายผมนี่ซื้อหวยไม่ถูกอย่างเดียวบอกไอ้พวกนี้เลี้ยวเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เมื่อวานก็บอกกันเลี้ยวทีนี้ผมก็อยากจะรู้นะครับที่ไปแถลงว่าไม่ใช่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยแต่เป็นพรรคร่วมเสนอพรรคร่วมที่ว่านั้นชื่ออะไรเพราะภูมิใจไทยก็แถลงการไม่เอารวมไทยสร้างชาติก็ไม่เอาครึ่งของพลังประชารัฐก็ไม่มีใครพูดประชาธิปัตย์เนี่ยชัยชนะเดชเดโชเขาก็แถลงแต่หน้ารองหัวหน้าพรรคก็ไม่เอา
ไม่เอา หัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ในรัฐบาลเป็นผู้เสนอมา ไม่ใช่เพื่อไทยเสนอ
ใคร แล้วใครอ่ะก็นี่ไงภูมิใจไทยก็ไม่เอารวมไทยสร้างชาติก็ไม่เอานะครับคุณอนุทินก็ไม่คุณพีรพันธ์ก็ไม่นะครับประชาธิปัตย์ก็ไม่ทีนี้เพื่อจะบอกว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามถอยก็ตายไม่ถอยก็ตายผมจะบอกให้ช้าเร็วเท่านั้นนะเพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนานมากเท่าไหร่เนี่ยแต่ละกระบวนการคุณต้องรู้ว่าอย่างเนี่ยช้าเท่าไหร่จะเกิดบ่อนนะช้าเท่าไหร่เนี่ยนะครับจะกระทบเนี่ยนะครับในเรื่องการเจรจาเขตพื้นที่ทับซ้อนนะช้ามากเท่าไหร่จะเจอเรื่องที่กับคอนโด99
ภูมิใจไทยไม่เอา
ปีนะช้ามากเท่าไหร่เจอเรื่องแลนด์บริดจ์นะถ้าโดยกระบวนการว่าภายในเดือนนี้นะครับก็เหลือไม่กี่วันแล้วเนี่ยเราดูผลสอบจากแพทยสภานะครับว่าเมื่อเขาแถลงแล้วเขาจะส่งให้กรรมการสิทธิ์และกรรมการสิทธิ์ก็จะส่งต่อให้ปปช.หลังจากนั้นปปช.เนี่ยครับซึ่งเวลานี้เนี่ยนะครับมันก็มีการสอบสวนให้ปากคำนะครับจากอนุไปถึงปปช.ชุดใหญ่เร็วสุดเนี่ยว่ากลางเดือนตุลาหรือภายในเดือนตุลาสามารถส่งฟ้องได้หรือไม่ พอถึงเวลาไหมผมว่าปอดแหกเลี้ยวกลางสีเลี้ยวก่อนถึงแยกกันเสียด้วยซ้ำ
อืม
เพราะเอาตัวเองมาเป็นตัวตั้งตอนแรกเนี่ยจะเสนอแก้ไขเกือบทั้งฉบับเว้นหมวด1หมวด2นะให้มีสสร
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่า มันไม่ทันไงเพราะไอ้ที่ถูกร้องโดยเรื่องสนามกอล์ฟอันพายเนี่ยมันไม่ทัน
ใช่
คือเรื่องอื่นเนี่ยนะครับอาจจะยื้ออาจจะดึงอาจจะนู่นคลุกคลิกคลุกคลิกกันไปได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ว่ามันจะรอดง่ายนะ
อืม
แต่ละเรื่องเนี่ยนะครับของตายทั้งนั้นนะ แต่ว่าเรื่องสนามกอล์ฟอันพายเนี่ยหนัก ถ้าเทียบกับกรณีอื่นๆเรื่องกรณีชั้น14เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม
ค่ะ
นะครับจะเป็นอื่นกันไปไม่ได้นี่รอแพทยสภาอย่างหนึ่งปปช.เขาก็สอบในทางลับเนี่ย
ใช่ใช่
นะครับเรียงกันมาเรียงกันมาคุณเสรีพิสุทธิ์ก็เพิ่งไปให้ปากคำในวันที่19กันยายนที่ผ่านมา
อืม
เพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวนั้นเนี่ยนะครับก็มีความคืบหน้ากันไปมาก คืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับที่มันไม่ตรงไปตรงมาเนี่ย นะครับและคิดจะแก้ไขกฎหมาย
อืม
เห็นไหมเอาเรื่องเดียว
ใช่
นะครับอาจจะมีเรื่องครอบงำอีกเรื่อง
อืม
ตัวเองทั้งนั้น
ใช่
นะครับเรื่องจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และเรื่องการครอบงำเห็นไหมเร่งเพื่อจะเอาให้รอดความจริงไอ้นี่คือการฆ่าตัวตาย
อืม
อืม
แต่สุดท้ายด้วยความเป็นนักเลงของเขา
ค่ะ
อืม
ถอยไอ้เสือ
กลับ
ก็เป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไร ผมนี่บอกแต่เมื่อวานแล้วคอยดูอะ
เออ
นะครับคือเอาอะไรกับไอ้พวกนี้มันไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตโอ้โห54 ล้านคน
<laughs> 16
พร้อมกันทั้งประเทศจ่ายได้รัศมี4 กิโล เราเองเนี่ยก็มองเห็นว่ามันไม่ได้ไปกันง่ายนะ
อืม
พรรครัฐบาลเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้เขาก็รู้เขาเดือดร้อนเนี่ย
อืม
เพราะเนี่ยครับให้ผมจะบอกให้ดูพรรคชาติไทยยุคคุณบรรหารเนี่ย พรรคมัชฌิมาสมัยคุณอนงค์วรรณที่เขาถูกยุบไปด้วยพร้อมกับพลังประชาชน
อืมอืม
ค่ะ
นะ เพราะเนี่ยนะครับยิ่งจะเอาตัวรอดมันคือไม่รอด
ใช่
ภาษามวยนี่คือออกอาการ ก็ก่อนหน้านี้ปีกว่าเนี่ยรำวงอยู่นั่นนะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
เพราะคิดว่าตัวเองได้เปรียบจากรัฐธรรมนูญ60ได้แล้วไง
ใช่
นะครับก็รำวงไปรำวงมานะครับแล้วก็ท้ายที่สุดพอมาจวนตัวเข้า
อืม
ไม่เอาแล้วไอ้เรื่องสสรเอาเรื่องนี้ก่อน
ใช่
นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดกระแสสังคมมันแรง
อืม
เพราะความเป็นจริงผมก็บอกว่าแน่จริงแก้ดิ
อืม
นะครับไอ้ที่บอกว่าจุดไม่ติดก็ จะได้พิสูจน์ว่าจะติดกันหรือไม่
ค่ะ
ง่ายที่สุด แต่ด้วยความใจถึงของเขา <laughs> ด้วยความเป็นคนรักษาคำพูดของเขา
อืม ค่ะ
นะครับ
หลายเลี้ยวเหลือเกินนะคะ
โอ้โหถอยเวลาลุกนี่ขึงขัง
เออ
เวลาถอยเนี่ยนะครับดูไม่ได้
<laughs> หัวหน้าพรรคอื่นไปเลย
หัวหน้าพรรคไหนซัดทอดเพื่อนอีก
เดี๋ยวบอกไม่เกี่ยวเนี่ยย้อนไปดูอาจารย์ชูศักดิ์ดูภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าไงนะเออ
ค่ะ ค่ะ
คือผมนี่เห็นใจท่าน นะครับไม่ค่อยมีประสบการณ์ถ้าคุณภูมิธรรมนะคุณภูมิธรรมมีประสบการณ์
เออ
อืม
ตอนเรื่องสุดซอยดูการสัมภาษณ์คุณภูมิธรรมเนี่ยจะเห็นเรื่องประสบการณ์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือผมเข้าใจเรื่องความเป็นตัวตนความไม่มีตัวตนอยู่ได้ นะครับเพราะว่ามีตัวตนมีสำนึกเนี่ยมันก็จะอยู่ยาก
อืม
นะครับเพราะว่าให้กลับไปกลับมาเนี่ยเป็นเราเอาอะไรอ่ะ
เออใช่
เดี๋ยวไปหน้าถอยหลังไปหลังไปหน้าเดี๋ยวสู้ไม่สู้เนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอด ผมนี่ทายไม่พลาดเลยว่าคอยดูถอย
อืม
ทีนี้เพื่อจะบอกว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามถอยก็ตายไม่ถอยก็ตายผมจะบอกให้
อืม
ช้าเร็วเท่านั้นนะ
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย นานมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับแต่ละกระบวนการคุณต้องรู้ว่าอย่างหนึ่ง นะครับช้าเท่าไหร่จะเกิดบ่อนนะ
อืม
ช้าเท่าไหร่เนี่ยนะครับจะกระทบเนี่ยนะครับในเรื่องการเจรจาเขตพื้นที่ทับซ้อนนะ ช้ามากเท่าไหร่จะเจอเรื่องที่กับคอนโด99 ปี
ค่ะ
ใช่ใช่
นะครับช้ามากเท่าไหร่เจอเรื่องแลนด์บริดจ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้ความล่าช้าเหล่านี้เนี่ยต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า มันจะกระทบต่ออะไรบ้าง เวลานี้ถ้าแต่ละองค์กรเขาได้ทำหน้าที่ อย่างที่ควรจะทำเนี่ย ผมก็เชื่อว่าต่างคนต่างพยายามนะครับ คือถ้าเราเนี่ยนะครับ ถ้าโดยกระบวนการ ว่าภายในเดือนนี้นะครับก็เหลือไม่กี่วันแล้วเนี่ย เราดูผลสอบจากแพทยสภา นะครับว่าเมื่อเขาแถลงแล้วเขาจะส่งให้กรรมการสิทธิ์
อืม
และกรรมการสิทธิ์ก็จะส่งต่อให้ปปช.หลังจากนั้นปปช.เนี่ยครับซึ่งเวลานี้เนี่ยนะครับมันก็มีการสอบสวนให้ปากคำเนี่ย
อืม
นะครับจากอนุไปถึงปปช.ชุดใหญ่
ค่ะ
นะครับเร็วสุดเนี่ย นะครับว่ากลางเดือนตุลาหรือภายในเดือนตุลาสามารถส่งฟ้องได้หรือไม่ ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ในเรื่องนี้แทบจะไม่ต้องพิสูจน์อย่างอื่น
ใช่
และยิ่งไม่ส่งภาพถ่ายจากกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
นะครับหรือว่าภาพทีวีวงจรปิดเนี่ยนะครับ ซึ่งปปช.เองก็สามารถเรียกภาพจากส่วนอื่นๆได้
อืม
ในทางลับอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับปปช.เองก็ไม่ต้องรอภาพนะ
อืม
เพียงแค่รายงานกรรมการสิทธิ์การสอบพยานบุคคลอย่างพลเอกเสรีพิสุทธิ์
อืม
การเนี่ยนะครับสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องจากกรมราชทัณฑ์ จากโรงพยาบาลตำรวจนะครับถ้าแพทยสภายืนยันอีกอย่างหนึ่ง ก็สามารถที่จะส่งฟ้องศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้แล้ว
ค่ะ
ใช่ใช่
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยศาลจึงออกหมายให้กรมราชทัณฑ์ส่งภาพ 2,160 รูป
อืม
หรือภาพอื่นๆณที่แห่งใดเนี่ยนะครับ
อื ม
จากที่ปปช.จะเป็นคนชี้เป้าโดยไม่ต้องรอไม่ใช่ว่าไม่ได้ภาพและยังไม่สั่งฟ้องมันไม่ใช่
อืม
ค่ะ
เพราะโดยพฤติการพฤติกรรมเนี่ย นะครับที่กรรมการสิทธิ์ ซึ่งเขาได้อธิบายรายละเอียด
อืม
ถึงความไม่น่าเชื่อของอาการป่วยจริงที่จะสอดคล้องกับ181วัน
อืม
และถ้ามันทุกอย่างมันเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ความโปร่งใสเนี่ย ความนะครับบัดนี้เนี่ยกรมราชทัณฑ์ส่งภาพไปแล้ว
อืม
นะครับตามเนื้อผ้า
ใช่
และภาพนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นภาพที่ต้องเอามาเผยแพร่
อืม
และเทียบเคียงกันเนี่ยนะครับปกติไม่เคยกรมราชทัณฑ์นี้ก็ไม่เคยขออนุญาตจากคนป่วยนะ
ค่ะ
ก็ทำไมวันที่ประธานกรรมาธิการตำรวจไปโรงพยาบาลไอ้ตำรวจ ชั้น7ให้ดูถึงผู้ต้องขัง
อืม
อืม
ชั้น14ไม่ให้เข้าถึงห้อง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น วันที่พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะครับซึ่งเขาไป2 ครั้งเนี่ย
ค่ะ
ไปมาเนี่ยนะครับก็มีคนไปด้วยทั้ง2 ครั้งแต่ว่าไอ้คนที่ไปด้วยเป็นคนละคนกันเนี่ย
อืม
ที่ยืนยันอย่างหนึ่งก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมตัวอยู่ณขณะนั้น นี่ก็น่าสนใจทุกอย่างมันเพียงพออยู่แล้วที่จะสั่งฟ้องโดยพฤติกรรมแวดล้อมต่างๆนะ
ญาตินานๆมาเยี่ยมที
ทุกอย่างมันมีพิรุธหมด
ค่ะ
แต่ว่านี่เดี๋ยวรอทั้งกรรมการสิทธิ์มาแล้วรอแพทยสภา
อะนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปร้องเพิ่มนะ
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยร้องแค่ในเรื่องของราชทัณฑ์กับเจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ
ครับ
แต่พอชัดเจนนะเนี่ย ก็จะไปร้องเพิ่มลากเอาทักษิณชินวัตรเข้ามาด้วย ในฐานะร่วมกระทำการ
อืม อืม
เพราะเป็นผู้ที่ร่วมแล้วก็ได้รับผลประโยชน์จากเรื่องนี้โดยตรง
อืม
ก็เป็นเหมือนเป็นผู้ได้รับผลนะ
ค่ะ
คืออย่านึกว่าที่ไม่มีชื่อเนี่ยไม่มีใครร้องไม่ใช่รอกระบวนการเดี๋ยวหลังจากนี้พอมันเริ่มชัดเจนก็จะร้องแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าทุกอย่างมันเป็นไม่ชอบก็ต้องกลับสู่สถานะเดิม
ค่ะ
ก็ผมยังว่ากลับไปขังใหม่ได้ทั้งที่จริงไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยก็สั่งปล่อยแท้ๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปอยู่โรงพยาบาลเหมือนอย่างที่ว่า
อ่า ค่ะ
แต่ว่าเอาเถอะครับว่าอย่างไรก็ตาม บ้านเมืองนี้เนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าอย่างไรก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันทำอะไรได้เมื่อวานนี้ผมบอกว่า แค่เลยรัฐธรรมนูญเรื่องจริยธรรมเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเรื่องการครอบงำจะได้รู้ว่ามีไฟเขียวจริงไหม
อืมท้าให้รีบ
จะได้พิสูจน์ไงว่ามีไฟเขียวจริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับคนทั้งบ้านทั้งเมืองก็จะได้รู้ว่าเอาไฟเขียวจริงเอาถ้าแก้ได้ก็ยกบ้านเมืองให้พวกนี้ไป ก็เท่านั้น นะครับท้ายที่สุดเก็บผ้าเก็บผ่อนกลับหลังหันเหมือน เก่งเหลือเกิน คิดเป็นแล้วเวลาถอยนี่ไม่เกี่ยว
เพื่อไทยไม่ได้เสนอ
สมัยนี้นักเลงนุ่งผ้าถุงนะ
ไม่เกี่ยวเวลาโอเสนอขึงขัง นะครับเห็นพ้องต้องกัน นะครับ แต่ว่านะครับสุดท้ายเนี่ยเกี่ยวหันหลังเวลาถอยนี่กูไม่เกี่ยว แล้วซัดทอดใส่เพื่อนอีก
หัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่
อยู่กันได้ยังไง หัวหน้าพรรคไหน
พรรคการเมืองใหญ่ในรัฐบาล
พรรคไหนใหญ่
ต้องถามว่าใหญ่ระดับไหนด้วยนะคะหนึ่งสองสาม
แล้ว ใหญ่คือปัญหาก็แต่ละพรรคที่เอ่ยชื่อมาก็แถลงการไม่เอาทั้งนั้นน่ะ นะครับไปซัดทอดใครอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามอ่ะ คือนักการเมืองเวลาเนี่ย เวลาตัวเองได้ประโยชน์จะไม่ค่อยคิดอ่ะ และก็จะกลัวความจริงมันไม่ใช่มันเพิ่งมาปอดมานานแล้ว ตอนไม่กล้าโหวตวาระสามแล้วก็ไปแก้ไขเป็นรายมาตราเอาเรื่องแรกก็ฆ่าตัวตายก่อนเลยที่มาของสวโดยไปตกลงข้อการร่วมมือกับสวชุดเดิม ว่าเนี่ยนะครับที่ไม่สามารถเป็นต่อได้ให้สามารถลงรับสมัครรับเลือกตั้งต่อได้ ตายคาที่เลยนะ
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยนะครับพอมาครั้งนี้ก็ตัวเองถูกร้องเรื่องนี้อยู่
ใช่
มันจะรอดยังไงอ่ะ นะครับและพรรคการเมืองเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงไง มันจะโดนกวาดกันทั้งกระดาน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามอ่ะ คือถ้าคิดว่ามันทุกอย่างมันเรียบร้อยก็ดูอาการ ดูอาการดูสภาพเนี่ยนะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะมั่นคงสถาพรได้ยังไงรัฐบาลปันอย่างนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเข็นให้เจ้าหนุ่มไอ้พวกนี้มาไอ้หนุ่มโคราชเยอะๆคือเวรตันไหล
ถ้าใครรู้เบาะแสว่าอยู่ที่ไหนก็แจ้งหน่อยนะคะ <laughs> แต่ประเด็นของรัฐบาลแม้วันนี้ท่าทีเรื่องการถอยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราโดยเฉพาะเรื่องของจริยธรรมเนี่ยคุณจตุพรบอกถอยก็ตายไม่ถอยก็ตาย
มันอยู่ไหนจะดำเนินคดีได้ถูก นะครับ
นะคะ
เพราะเนี่ยนะครับไม่ถอยก็ตายเร็ว
ค่ะ
มันพังอยู่แล้วคือเรื่องนี้คนมันรับไม่ได้หรอก
ค่ะ
คือถ้าคนไทยเนี่ยนะครับยอมบอกว่าต่อไปนี้เราไม่ต้องซื่อสัตย์ สุจริตเป็นที่ประจักษ์แล้ว
เออ
ไม่ต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมไอ้เสือปล้น
อืม เออ เราก็อยู่กันแบบนั้นแหละ
เราก็ได้อยู่แบบนี้ก็ปกครองแบบเสือเสือ
แต่โหนวันชัยนี่บอกว่านี่ตอนแรกเตือนนะคะว่าอย่าทำอะไรแนวนี้ถ้าทำนี่ก็ยังเป็นนารีขี่ม้าขาวอยู่นะจะอยู่ได้อีกพ้นพฤษภา
อืม
นี่ไงโฆษกรัฐบาลไม่ต้องหาใครที่ไหน
ไปก็ยังดีนะ
อืม
ตั้งวันชัยเนี่ยแหละ
<laughs> เออ
นี่หมายความว่า แต่คอยดูวันชัยนานๆนะครับผมเชื่อว่าวันชัยก็คือวันชัยนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะในส่วนของการหลุดเก้าอี้เนี่ยนะคะคุณจตุพรที่วันนี้ก็มีคนวิพากษ์เรื่องนี้เหมือนกันว่า เรื่องของการตั้งรัฐมนตรีช่วยคมนาคมอาจจะเป็นประเด็นทำให้หลุด
คือมันเรื่องมันเยอะ
ค่ะ
คือกรณีเรื่องรัฐมนตรีช่วยคมนาคมเนี่ย
ค่ะ
นะครับ มันปัญหามาเนื่องจากการเลือกตั้ง
ใช่ใช่
อบจ เนี่ยนายกอบจ คนที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยนะครับไม่ใช่ตัวนายกอบจแต่เป็นคนไปทำให้
ค่ะ
อืม
อ่า
นะครับและกกต.เองก็ความเป็นจริงมันต้องดำเนินคดีทางอาญากับนายกด้วยนะ
อืม
อืม
แต่ว่าในคำพิพากษาได้เขียนไว้ชัดเจน
ค่ะ
อืม
ถ้าเรื่องจริยธรรมก็ไปถึงหมด
อืม
เช่นเดียวกับกรณีงานเลี้ยงตอนเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุม
ปทุมค่ะ
นะครับดำเนินคดีกับเจ้าภาพ
ค่ะ
อืม
ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับหัวหน้าพรรคที่ส่ง มัน
ด้วยนะ
เว้นไม่ได้
ด้วยอืม
อืม
นะครับทั้งจัดเลี้ยงจัดมหรสพในเขตเลือกตั้งเนี่ยนะครับไม่ว่าเลี้ยงทางตรงทางอ้อมเนี่ย นะครับในทางการเมืองเขาก็รู้กันทั้งนั้น
อืม
อืม
นะครับแม้ว่าจะไม่ประกาศชื่อก็มีค่าเท่ากัน
ใช่
อืม
นะครับที่ผ่านมาก็มีกรณีตัวอย่างมากมาย
ค่ะ
บัดนี้ก็มีคนไปร้องให้ดำเนินคดีเพิ่ม
อืม
นะครับสำหรับคนที่ไปงานในวันนั้น
ค่ะ
นะครับที่มีผลอย่างมีนัยยะสำคัญเนี่ย
อ่า
ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็ดูเหมือนปทุมคนนี้เห็นไหม
อืม
ไม่มีใครไปช่วยหาเสียงนายกชาญเลยนะ
ใช่ใช่
<laughs> คนเก่งหายไหนหมดนะครับโอ้โหตอนแรกโอ้โพสโอ้โหดีใจเชียร์กันหมด
<laughs> ใช่
ตอนนี้มีคนเดียวที่ออกมาคุณเฉลิมอยู่บำรุงสะใจ <laughs> ใช้คำนี้
นะพี่เหลิม แล้วก็ไปแสดงตัว
เออ
นะครับแต่นี้เนี่ยนะครับคือ เลือกตั้งวันนี้เนี่ยนะครับความจริงพอความจริงปรากฏ
ค่ะ
อืม
นะครับคะแนนพี่แจ๊ดก็มาถึงขนาดที่แทบสิ้นมันหรือว่าสิ้นสงสัยแต่ว่าดูเวลาที่
ห่างค่ะ ค่ะ
ยกแรก
อืม
ที่พวกนี้เนี่ยนะครับส่งในนามพรรค
อืม
เอากำลังบุคลากรไปช่วยไปสนับสนุน
อืม
นะครับพอยกสองแจกใบเหลือง
อืม
ไอ้เสือถอยเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะครับ คือความเป็นจริงนั้นเนี่ย ถ้ามีความรับผิดชอบเนี่ยต้องขอโทษประชาชนก่อน
ใช่
ค่ะ
และก็เสนอให้แม้ว่าเนี่ยนะครับ ยังใช้ผู้สมัครชุดเดิมแต่ว่าต้องพรรคต้องแสดงเจตนารมณ์ชัดแล้วว่า
อืม
อืม
เสนอให้ตัวผู้สมัครนายกต้องยุติ
อืม
นะแต่ว่าก็ไม่มีความรับผิดชอบใดๆก็ใช้ความเงียบความประวัง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งแรกที่คึกคักแต่ครั้งที่สองหาตัวไม่เจอ
อืม
อืม
นะครับ พรรคก็เงียบตอนแรกโอ้โชว์แต่ละคนก็แสดงความดีใจแสดงความเหนือ
อืม
เห็นนะ
แล้วคุณวันก็ต้องออกจากพรรคด้วยประเด็นนี้ด้วยนะ
ทีนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือเหมือนกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยเวลาเลี้ยว ไม่สนใจ
<laughs> เพื่อไทยไม่ได้เสนอ
เหมือนดิจิตอลวอลเล็ต
ค่ะ
มันคืออะไรเป็นดิจิตอลนะพวกนี้กดใจเงิน
อืม <laughs> ใช่
ไม่มีรัศมี4 กิโลไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
10,000ใช้อะไรก็ใช้
ใช้อะไรก็ตามใจ
ค่ะ
นะ
เออเออ
แล้วแต่เลย
หมายความว่าแล้วบ้านเมืองก็อยู่แบบนี้
อืม
แล้วถึงเวลาก็ไปหาเสียงยังไงไปหาเสียงก็บอกได้ง่ายเงินหมื่นประชาชนนะ
อืม
อืม
เห็นไหม
ค่าแรงก็ยังไม่ได้
ก็ไม่เกี่ยวอีกนั่นแหละ
ใช่
เพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดผมว่า ประชาชนเนี่ยต้องตื่นรู้ว่าสถานการณ์มันไปไม่ได้
ค่ะ
อืม
นะครับผมว่าตัวเนี่ยนะครับผู้นำเองก็ย่อมที่จะรู้ดี นะครับว่าศักยภาพอย่างไร นะครับบางเรื่องที่ไปอ่านสคริปต์บางเรื่องไม่ควรอ่าน
อืม
มันพื้นฐานมาก
อืม
นะครับก็คือหมายความว่า มันง่ายๆนะครับคือหมายถึงว่ามัน ถือได้มันไม่ต้องแค่พื้นฐานอ่ะ เพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันหมายถึงว่ามุมมองของผมว่า คือคนจะเป็นนายกรัฐมนตรี มันต้องมีความพร้อมนะ
อืม
มันไม่ต้องเก่งทุกเรื่องหรอก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าฟัง นะครับและเข้าใจ อะไรไม่เข้าใจก็ถามจนกระทั่งเข้าใจ
อืม
และก็มาอธิบายความ
อืม
นะครับและก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น ต้องทุกเรื่องเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นแบบอย่าง
ค่ะ
นะครับดังนั้นพอมาถึงจุดเนี้ย นะครับผมเองก็เห็นว่าเนี่ย มันมาถึงจุดที่ย่ำแย่จริง
ค่ะ
ดีๆนี่
ใช่ใช่
ค่ะ
คือถ้าเป็นไปได้ก็หาใครเป็นนายกต่อไปไม่ได้ก็ให้ไอ้ลูกฮิปโปไอ้หมูเด้งมาเป็น
เออ
น่าจะมีความสุขให้กับคนไทยมากกว่า
แต่คุณภูมิธรรมก็บอกนะคะว่าเชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเป็นคนที่จะเรียกกระแสพรรคเพื่อไทยกลับคืนมา
ครับ คุณภูมิธรรมเรื่องรัฐธรรมนูญหายไปไหนอ่ะ
เออ
วันนี้ก็บอกว่าถ้าพรรคร่วมไม่เห็นด้วยพร้อมถอย ก็ถอยจริงๆค่ะ
ไม่ต้องบอก
<laughs> นี่
<laughs> เอาอะไรคุณภูมิธรรม
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ